และก็สืบทอดรักษาเจตนารมณ์ขององค์สมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรัง ถ้าทำได้ เหลือเงินอยู่แสนกว่าบาท ขอเจริญพร อาตมาภาพ พระครูวินัยธรวิชัยโชติโก ประธานที่พักสงฆ์ธุดงคสถานธรรมวิชัย บ้านใหม่ห้วยน้ำขาว หมู่ 15 ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี
ครับผมในการรับพระสมเด็จครับขออนุญาตย้อนไปในครั้งแรกหน่อยครับพระอาจารย์ครับที่ได้รับพระในครั้งแรกพระอาจารย์มีโครงการหรือการจัดสร้างอะไรขึ้นครับ
ในเบื้องต้นที่ได้รับวัตถุมงคลคือพระสมเด็จจากผอ.ฟ้าไปครั้งแรกนั้น
อือฮึ
อาตมาภาพได้กำลังดำเนินการสร้างอุโบสถ
อืม
ซึ่ง มีเงินทุนเพียงแค่ 500,000 บาท
ครับ
แต่ว่าการสร้างอุโบสถเนี่ยหลังนี้ใช้งบประมาณเกือบ30 ล้าน
อืม
ได้รับความแนะนำการแนะนำจากโยมทนายปอ
ครับ
ว่าอาจารย์ถ้าเราจะสร้างอย่างนี้เราต้องมีคนช่วย
อืม
ก็เลยแนะนำให้รู้จักกับผอ.ฟ้า
ครับ
ว่าโยมผอ.ฟ้าเนี่ย รับอุปถากอุปถัมภ์ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั่วประเทศ
ครับ
จึงแนะนำมาให้ได้รู้จักแล้วก็เมื่อรู้จักแล้วโยมผอ.ฟ้าเกิดศรัทธาเลื่อมใส ช่วยทำนุบำรุง จึงถวายสมเด็จไป500 องค์
อืม
เพื่อไปให้บูชาแก่ญาติโยมที่มาทำบุญ
ครับ
ในครั้งนั้นนี่ โยมมาทำบุญ ครั้งแรกเนี่ย500 องค์นี้ได้ปัจจัยมา1 ล้านบาท
ครับ
จึงได้มีกำลังพอที่จะสร้างอุโบสถโดยการ
อืม
ขุดดิน และก็เทตอหม้อ
ครับ
อุโบสถนี่ก็ถือว่าใหญ่นะ2 เมตรคูณ2 เมตรนะ
ครับ
ความกว้างแต่ละตอหม้อ
อืม
ก็หมดเงินไป800,000 กว่าบาท
ครับ
จากนั้นก็เทชานหน้าชานหลังอีก ต่อมาปัจจัยหมดนี่โยม ก็เลยถวายไปอีกครั้งที่สอง
ครับ
ได้ไปอีก500 องค์ ได้เงินมาอีก500,000
อืม
บาท
ครับ
จึงไปทำการซื้อเหล็ก16 มิลเหล็ก20 มิลบ้างเอามาผูกคาน
อืม
แต่ว่าตอนนี้เหล็กยังอยู่ยังไม่ได้ผูก
ครับ ครับผมแล้วในครั้งที่3นี้ครับรู้สึกว่าจะโครงการนะครับเกี่ยวกับการซื้อที่ดินครับพระอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ครับผม
คือที่วัดเดิมทีตอนเนี้ยมีหน้าความหน้ายาวแต่ว่าความลึกของวัดนี่ แค่ประมาณ40เมตร50เมตร
อา
ก็ไม่เพียงพอกับการ จัดงานเช่นกฐินงานทำบุญต่างๆนี่
ครับ
การตั้งโรงทานการที่จอดรถนี่ไม่เพียงพอ
อืม ครับ
คับแคบไปหน่อย จึงดำริว่าอยากจะขยายพื้นที่วัดให้เป็นที่ธรณีสงฆ์
ครับ
พอดีเจ้าของเขาก็ทับขายอีก13ไร่
อืม
เมื่อก่อนเขาบอกไร่ละ100,000 บาท
ครับ
แล้วก็ไม่มีกำลังพอก็เลยเว้นไปถึง4 ปี มาปีนี้เจ้าของเขาบอกว่าลดให้เหลือไร่ละ 80,000 ก็จึงตัดสินใจซื้อ
ครับ อืม
แต่ว่ามีเงินทุนอยู่ 100,000 บาท
<chuckles> ครับ
จากการที่ให้บูชาวัตถุมงคลสมเด็จของผอ.ฟ้าไปคราวที่แล้วคราวที่สองนะ
อาครับผม
ได้เงินทุนอยู่100,000 บาท
อืม ก็ทุนทรัพย์ก็ยังไม่พอดังนั้นครับในเรื่องของการที่นะฮะใครที่ อยากจะร่วมในเรื่องของการทำบุญในรอบนี้ก็ห้ามพลาดและที่สำคัญครับหีบนี้เป็นหีบใหม่ด้วยและที่เรานำมอบถวายที่ท่านผอ.ครับมอบถวายให้กับพระคุณเจ้าในรอบนี้บอกเลยว่าเป็นวัดแรกและถือว่าเป็นชุดเปิดหีบนะฮะเป็นชุดเปิดหีบให้กับวัดนี้เป็นวัดแรกด้วยดังนั้นใครที่สนใจนะและที่สำคัญครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากเป็นเนื้อที่หายากเป็นเนื้อเทียนชัย
โอ้
นะฮะเป็นเนื้อเทียนชัยด้วยที่ส่งมอบให้กับท่าน500องค์ดังนั้นครับใครที่อยากจะบูชาแล้วก็รวมถึงครับอยากจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและนี่เป็นอีกหนึ่งวัดนะฮะที่ท่านจะสามารถช่วยกันบำรุงได้นั่นเองนะครับเน้นย้ำครับสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ก็สามารถติดต่อได้ที่ถ้า Facebook ก็ พระชื่อพระครูวินัยธรวิชัยจริยวัน
ครับ
ส่วนเบอร์โทรติดต่อก็เลขหมายเลข 0861756950 ติดต่อได้เบอร์นี้
อืมครับผมและในท้ายที่สุดนี้ครับอยากให้พระคุณเจ้าครับให้ศีลให้พรกับคนที่ดูรายการนี้แล้วก็รวมถึง FC ครับที่อยู่ในแฟนเพจนี้สักนิดหนึ่งครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ซึ่งรวมทั้งผอ.ฟ้า พร้อมคณะและทีมงานพร้อมสาธุชนที่ได้รับวัตถุมงคล จากอาตมาไป ก็ชื่อว่าได้รับของดีได้รับของคุณมีคุณวิเศษซึ่งได้รับ บารมีจากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี อาตมาภาพก็หวังอย่างยิ่งว่าอยากจะให้ท่านทั้งหลายนำไปติดตัวนำไปเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้เกิดคุณเกิดบารมีอย่างน้อยก็จะบุญของบารมีขององค์พระ ซึ่งเกี่ยวเนื่องด้วยพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนั้น จะทำให้ชีวิตของท่านพลิกผันไปในทางที่ดี ขจัดร้ายให้กลายเป็นดี จะเกิดโชคเกิดลาภเกิดบุญบารมีเป็นที่เมตตาเป็นสง่าราศี หากมีตำแหน่งก็จะได้เลื่อนเงินเดือนจะได้ขึ้น ค้าขายเมตตามหานิยมครอบคลุมจักรวาล ขอโมทนาโมทนา ได้ญาติโยมมาร่วมทำบุญ จริงๆเนี่ย ก็ได้อาศัยวัตถุมงคลที่โยมถวายนั่นแหละ ก็เลย ญาติโยมมาทำบุญ เป็นที่ ศรัทธาเลื่อมใส ตอนแรกว่า จะตั้งเสาเทคานด้วยทีนี้ กำลังไม่พอ แต่พอเทตอหม้อไปก็เทตอหม้อ12.2 เมตรนะ ทั้งหมด800,000 กว่าบาทค่าเหล็กค่าแรงช่าง นี่
ตะปุนตะปุนตะปุนแน่แต่ด้วยดูมือดิดูมือนี่เก่งจริงๆเลย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ สดนะ
และก็สืบทอดรักษาเจตนารมณ์ขององค์สมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังทอดอายุพระพุทธศาสนาและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาผอ.ฟ้าก็ได้รับมรดกตกทอดมาถือว่าเป็นบุญ และก็เป็นวาสนาบารมีได้มาแล้วก็ไม่ได้เก็บเอาไว้เฉยๆได้ออกแจกจ่ายให้กับวัดวาอาราม ในจังหวัดต่างๆเพื่อช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในบุญกุศลพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตด้วยและญาติทั้งหลายด้วยนะ มหาปูราปะริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังตาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่าได้มีแก่ความสุขมีอายุยืน อภิวาทนะสีริสะนิจังวุฒมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ เพราะว่าตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
ครับผมและนี่นะฮะก็อยู่กันกับอีกหนึ่งสะพานบุญนะครับหรือที่เรารู้จักกันนั่นคือทนายปอนะครับขออนุญาตเรียกพี่ปอแล้วกันนะครับท่านเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะเป็นพี่ชายที่เป็นสะพานบุญที่มาทำให้นะครับวัดนะครับหรือว่าพระอาจารย์เนี่ยได้รู้จักกับท่านผอ.แล้วก็รวมถึงได้ร่วม ให้ประชาชนนะครับได้ร่วมกันทำบุญใหญ่อีกหนึ่งวัดและวัดนี้ก็เป็นวัดที่สำคัญเช่นเดียวกันของจังหวัดกาญจนบุรีดังนั้นครับในวันนี้ฮะอยากให้พี่ปอฮะช่วยในเรื่องช่วยพูดในเรื่องของการที่เป็นสะพานบุญแล้วแนะนำท่านมารู้จักท่านได้อย่างไรแล้วก็ทำไมถึงแนะนำมาที่นี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับก็สั้นๆนะครับก็คือว่า พระอาจารย์เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่น่าจะประมาณปี48 49นะฮะเพราะว่าตอนนั้นกับพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ดำริจะสร้างพระประธาน
ครับ อืม ครับ
นะครับที่ประจำ ศาลา
อืม
นะก็ตะเวนไปในจังหวัดเมืองกาญเพราะว่ามันไม่ไกลกรุงเทพมากนะครับ
อืม
ก็ไปเจอที่ วัดเดิมที่พระอาจารย์เป็นเจ้าวาดอยู่ณขณะนั้น
ครับ
นะครับก็ มี สร้างพระนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ติดต่อพระอาจารย์มาเรื่อยๆ ก็ทราบว่าตอนหลังพระอาจารย์เนี่ย ถูกจริตกับทาง เขาเรียก ธรรมยุทธ์ใช่ไหมก็เลยไปอายัด
อืม
เขาเรียกบวชอายัดใหม่นะครับจากมหานิกายไปเป็นธรรมยุทธ์แล้วก็ท่านก็มา
ครับ
สร้างที่พักสงฆ์หรือสำนักสงฆ์ นะฮะ
อืม
ดำริจากหินก้อนแรกจากดินก้อนแรกขึ้นมาจนมาเป็นปัจจุบันนี้ก็มี ถาวรวัตถุที่เป็น เครื่องการันตีหรือเครื่องที่จะให้เห็นว่าท่านมีความมุ่งมั่นที่จะทำนุบำรุงหรือสืบทอดพระพุทธศาสนานะฮะ
ครับ
ก็มีการสร้าง สำนักสงฆ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่ เนื้อที่น่าจะประมาณ10กว่าไร่นะครับ
อืม
ก็เลย ดำริที่จะสร้างโบสถ์นะครับเพราะว่าเป็นที่พักสงฆ์ที่จะยกฐานะขึ้นเป็นวัดในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ครับ
ก็ยังมีแต่ที่เผาศพนะครับแล้วก็มีศาลาแต่ยังไม่มีโบสถ์
ครับ
นะครับท่านก็เลย บอกบุญใน Facebook ในอะไรเนี่ยนะครับพอดีผมไปเห็นเข้าก็เลยอ้าวพระอาจารย์
อืม
ถ้าจะสร้างโบสถ์ในบุญใหญ่ก็ควรจะกระจายบุญนะครับบอกบุญให้กับ
ครับ
สาธุชนพ่อแม่พี่น้องที่ศรัทธานะครับก็เลยว่าบังเอิญผมเนี่ยเป็นทนายให้กับทางผอ.ฟ้าเนี่ยอยู่ก่อนแล้วนะครับก็เลย
ครับ
เห็น จริยวัตรที่ผอ.ฟ้าเนี่ยแกมีคุณูปการแล้วก็มีความเขาเรียกอะไร ตั้งมั่นนะครับที่จะทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนานะฮะและบังเอิญท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้รับ
ครับ อือฮึ
มรดกในส่วนของพระเครื่อง
ครับ
นะของเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ยนะฮะท่านก็มีเจตนาที่จะเผยแผ่แล้วก็ เป็นสะพานบุญนะครับ มอบสิ่งที่ท่านได้รับมาเนี่ยอย่างวัดต่างๆที่ขาดแคลนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่ทางวัดนั้นๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ได้ดำริแล้วก็เข้ามาพบมาเจอกันผมเองก็เห็น ตรงนี้นะโอ้ท่านผอ.มี
ครับ
เจตนาที่แบบบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มี จิตใจอันเข้มแข็งนะฮะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆท่านก็จะ ช่วยนะฮะแม้ไม่มีก็ช่วยช่วยจนนะทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่นะว่าท่านผอ.นี้ไม่ธรรมดานะครับ
อา ครับ
ก็เลยแนะนำให้ท่านพระอาจารย์เนี่ยลอง มาคุยกันดูว่าโอเคท่านผอ.จะ
อืม
ช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็ดำริครั้งแรกก็500องค์เข้าไปก็ที่พระอาจารย์ท่าน
ครับ อา
พูดได้ฟังมาสักครู่เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็พอหมดแล้วเนี่ยก็ ท่านก็ให้ไปอีก500องค์
อา
นะรอบนี้ก็เป็นอีก500องค์ก็เป็น 1,500 องค์นะครับซึ่งไอ้รอบหลังเนี่ยนะครับก็เดิมเนี่ยดำริสร้างโบสถ์มันก็ทำมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าที่ดินตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กับวัด
อืม
ถ้าไม่ซื้อ เดี๋ยวคนอื่นซื้อไปวัดก็จะกลายเป็นเหมือนกับ ยาวๆที่มันเมื่อที่มันจะทำอะไรไม่ได้
อืมอาๆ ครับ
แล้วก็อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจไม่ขายขึ้นมาอีกก็วัดก็อยู่เหมือนกับอยู่เป็นพื้นที่ยาวๆที่
อื ม
ไม่มันไม่ค่อยสวยอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ที่จะประกอบ ศาสนกิจอะไรต่างๆมันก็จะแคบนะรถที่จอดรถต่างๆเพราะมันเป็นที่เหมือนกับที่เชิงเขาอะครับ
อืม ครับ
แต่ได้ผืนนี้ไปเนี่ย13ไร่เนี่ย ก็เลย คุยกับท่านอีกทีบอก
อืม
มาคุยกับผอ.อีกสักทีหนึ่งเผื่อท่านจะ อ
อนุเคราะห์มอบให้อา
นุเคราะห์มอบให้ก็ได้จริงๆนะท่านก็
ครับ
มีเมตตาเหมือนเดิม
ครับ
นะช่วย ให้พระอีก500องค์เพื่อที่จะไปสืบทอดศาสนานะครับแล้วก็อันเนี้ยบุญใหญ่เลยเพราะว่าสร้างที่ธรณีสงฆ์13 ไร่
อืม อืม
นะฮะผมก็ยังขนลุกเลย <laughs> นะว่าก็ยังเดี๋ยวลองดูนะเผื่อจะยังไงก็ช่วยยังไงก็ช่วยนะฮะเพราะว่าเราก็
<chuckles> ครับ ครับ
เห็น ความ ปฏิปทาของท่านนะสร้างจาก
ครับ
ดินไม่มีเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยเคยไปที่วัดที่สำนักสงฆ์เนี่ยตั้งแต่ยังเป็นต้นไผ่
อืม ครับ
นะไม่มีอะไรเลยมีถ้ำยังมีถ้ำมีอะไรต่ออะไรเข้าไปสำรวจกันกับพระอาจารย์ตั้งแต่แรกๆแล้ว
อื ม ครับ
ก็ยังเห็นว่าโอ้ท่านก็ คือถ้าไม่คนไม่มีจิตที่จะทำตรงนี้มันทำไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นในป่าในไม่ใช่ในป่านะเดี๋ยว
ใช่
<laughs> เจ้าหน้าที่จะมาอีกนะไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นที่เชิงที่เป็นพื้นที่ทหารที่ท่านดูแลอยู่นะฮะ
อาๆ อ๋อ อะฮะ
ก็มีการขออนุญาตสร้างขออะไรต่ออะไร
อะฮะ
นะทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนหมดนะครับเพียงแต่ว่าพื้นที่มันจะเพาะปลูกอะไรก็ลำบากเพราะมันเป็นโขดหินเป็น
ครับ อืม
เชิงเป็นอะไรแบบนั้นนะท่านก็มา ค่อยๆปรับค่อยๆสร้างตอนนี้ก็มี
อืม ครับ
ถ้าโบสถ์เสร็จนี่ก็ เกือบจะสมบูรณ์นะฮะและแถมได้ที่มาอีก
อืม
13 ไร่นี่ก็คือเรียกว่า perfect เลย
ครับ
นะฮะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับญาติโยมหรือว่าท่านที่ติดตามรายการอยู่นะฮะอยากจะ
อืม
ร่วมบุญนะครับในการสร้างพระอุโบสถ
อืม ครับ
นะครับในการสร้าง ที่ดินนะครับสร้างซื้อที่วินถวายวัดเนี่ยนะครับ 13 ไร่ในครั้งนี้ถือเป็น
อืม ครับ
บุญใหญ่นะครับจริงๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ได้ครับผม
คร่าวๆ
เอาล่ะนะฮะก็ช่องทางการติดต่อสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะหรือว่าใครที่อยากจะติดตามเพจวัดหรืออะไรอย่างงี้มีไหมครับพี่
มีนะฮะมีใน Facebook ในช่องทางเลยก็เดี๋ยวให้ทีมงานค่อยขึ้น
อะฮะ อาเดี๋ยวขึ้นให้
ด้านล่างแล้วกันนะครับเพราะว่า
ได้ครับ
จะได้โอนเข้าบัญชีของทางวัดโดยตรงเลยนะจะได้ไม่ต้องมาเอ๊ะเข้ามาเนี่ยโอนมาที่ผมจะไปถึงวัดไหมอะไรไหมจะได้ไม่ต้อง
อา ได้ อืม อา ไปวัดเลยทีเดียว
อะไรไปที่วัดเลยนะฮะ
ได้ครับผมและนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสะพานบุญนะครับเพราะว่าหลายๆวัดที่เดินทางมาที่เนี่ยนะครับย่อมมีสะพานบุญที่มีมากหน้าหลายตาแล้วก็รวมถึงพระอาจารย์หลากหลายวัดที่เข้ามาและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานบุญครับที่เราจะส่งเสริมให้เรานั้นได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ได้มารับมอบพระสมเด็จจากท่านผอ.ฟ้านั่นเองนะฮะหมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ นี่พี่ทนายปอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ